รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะโมเดล CFM-A50 ปกติตัวนี้จะเป็นสีลายไม้นะฮะส่วนมากจะเป็นสีลายไม้แล้วก็ ตัดดำแต่ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะฮะตัดดำนะครับเป็นสีขาวมุก ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ แล้วก็ใช้ถ่านเบอร์ดี4ก้อนทดสอบมาเรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีตัวหมุนคลื่นแต่ว่าเราสามารถใช้มือ หมุนข้างในได้ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ อันนี้ขอคนรับได้นะฮะสำหรับคนที่สะสมโมเดลนี้อยู่ที่ได้รับเป็นเครื่องลายไม้ไป สมควรที่จะเอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้สิ่งที่แถมให้ก็คือสายไฟโซนี่แท้ตรงรุ่นนะครับ ของโซนี่แท้ตรงรุ่นนะฮะ แล้วก็มีหูฟังที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันจะมีช่องใส่หูฟังอยู่นะครับ หูฟังก็จะเป็นของ Sony แท้ Made in Japan เลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะฮะเนี่ยฮะ Sony Made in Japan นะครับ เป็นสายตรงรุ่นของมันที่มาให้ในเครื่องนี้เลยนะครับ นะฮะซึ่งเจ็ดที่จะได้ไปก็มีสายแท้แล้วก็หูฟังตัวนี้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้นะ เป็นไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมใช้นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยว test ระบบวิทยุให้นะครับ วิทยุเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ
ไทย ต่อไปเสนอข่าว
มี AM นะเลื่อนตรงนี้นะฮะหน้าปัด แล้วหน้าปัดก็มีแสงให้ด้วยนะ
ผลสำเร็จ
AM จะอยู่ล่างสุด จูนขึ้นก็ เดี๋ยวจะซูมให้ดูต้องใช้มือแหย่ไปตรงนี้นะครับ จะมีตัวจูนอยู่ข้างในนะครับ นะฮะ สามารถหมุนได้ปกตินะครับ อันนี้ของคนรับได้นะฮะเพราะว่าตัวหมุนมันไม่มีจริงๆ อันนี้ AM เลื่อนขึ้นด้านบนก็จะเป็น FM นะฮะ
คอีกปปชจะว่ายังไง
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ
นะฮะ แสดงว่าอันที่หนึ่งก็คือ
ตัวจูนมันคือเฟืองตัวนี้นะครับตัวเฟืองด้านใน
ยังมีเหลืออยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่ง
เอามือแหย่เข้าไปแล้วก็หมุนได้
ก็ ไหนกัน
นะฮะ
สนับสนุนโดย ขาวละออเภสัชสมุนไพรคุณภาพสำหรับทุกกลุ่มอาการขาวละออเภสัชสมุนไพรที่คุณวางใจได้
ได้ปกตินะครับ นี่ของคนรับได้นะ สถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะฮะหน้าปัด สามารถเมม หน้าปัดได้นะครับ ตัวนี้เป็น volume ตัวนี้จะเป็นตัวปรับโทน
ข่าวเด่นประเด็นร้อนช่วง Econ Plus
เล่น mix เสียง เนี่ยสามารถเมมคลื่นได้ที่เราฟังบ่อยๆนะเลื่อนตัวนี้มาแล้วก็
โดย รองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์และดรอาร์มตั้งนิรันดรดำเนินรายการโดยวารินทร์สัจเดล
หน้าปัดก็ติดปกติหูฟังก็สอบเสียงมาปกตินะครับ ทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
คนไข้โรคภูมิแพ้หลายคนเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบ่อยขึ้น หากค่าดัชนีฝุ่น PM 2.5 ภายนอกมีตัวเลขสูง
กด Play บน Record นะครับ
เตือนเป็นสีส้มหรือแดง ควรให้เด็กอยู่ในบ้าน หากบ้านอยู่ริมถนนยิ่งควรมีเครื่องฟอกอากาศ
นี่คือการอัดจากวิทยุลงเทปหรืออัดจาก อัดลงไมค์ก็ได้นะฮะ
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงพันธิพาฉัตรชาตรี หน่วยภูมิแพ้และภูมิคุ้มกัน ภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ตัวเครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองคนรับได้นะครับ
มีนาคม ปรากฏการณ์
เลื่อนลงด้านล่างจะเป็นเทปนะขอขวาขอขวาขอซ้ายขอขวาเต็มระบบนะ
ควรให้เด็กอยู่ในบ้านหากบ้านอยู่ริมถนนยิ่งควรมีเครื่องฟอกอากาศ
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะฮะ
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงพันธิพาฉัตรชาตรีหน่วยภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ตัวนี้จะมีฟังก์ชันเล่นเทปที่สามารถ เล่นเสียงได้แล้วก็เล่น slow ได้นะเดี๋ยวทดสอบไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
มีนา
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ กดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับโทน แต่ต้องเลื่อนสวิตช์มาตรงนี้ก่อน เนี่ยสามารถปรับเสียงอย่างนี้ได้ นะฮะ เสียงมันจะเป็นวาวๆนะ
瞳閉じれば夕焼け
เสียงปกติก็เลื่อนมาด้านขวานะครับ
雲よ私は行きたいふる
หรือว่าจะเล่น slow กดตัวนี้จะเป็น slow นะครับ ตัวนี้จะเป็น slow กดขึ้นนะฮะ เวลาซื้อไปเสียงทำไมมันช้าเนี่ยดูสวิตช์ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปุ่ม pause นะครับ
心のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳
อันนี้เสียงปกตินะ ไม่ได้เลื่อนเป็นฟังก์ชันเสียง
閉じれば眩しい
โทนนะฮะ มีเบสติดหน่อยนึงนะครับ
太陽私は楽しい。
โอเค ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ